สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ดวงจะ มาทำ คุกกี้ให้เด็กๆทานนะคะ เด็กๆบ่นว่าไม่มี ขนมกินเลยนะคะ แม่หยุดทำเบเกอรี่หลายวันเพราะว่าไม่ขี้เกียจนะคะ วันนี้ทำคุกกี้วานิลานะคะ อันนี้จะเป็นสูตรของเชฟนุ่นนะคะ ที่จริงๆแล้วสูตรนี้จะเป็นคุกกี้ธัญพืช แต่พี่จะแบ่งเป็น2อย่าง คือจะเป็นทั้งวานิลาแล้วก็ ส่วนที่ใส่ธัญพืชนะคะ วันนี้พี่ทำ2ส่วนนะคะ2ส่วนนะคะ2ส่วนนะคะ สำหรับสูตรพี่จะลงให้ข้างล่างนะคะ ข้างล่างของคลิปนะคะ2ส่วนนะคะ สูตรก็เดี๋ยวพี่ลงไว้ก็ไปดูละกันนะคะ วันนี้จะทำเป็น2ส่วนจะเยอะนิดนึง เพราะใช้เนย 450 กรัมค่ะ อันนี้เป็นเนยสดนะคะ เนยสดนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ทำยังไง ค่ะ ตอนนี้พี่มีเครื่องนะคะ พี่มีเครื่องผสมอาหารเล็กๆนะคะ พี่ก็จะ เครื่องตีเนยนะคะ ตีเนยให้ละเอียดนะคะ ใช้เครื่องตีเนยนะคะ ตีจนละเอียดนะคะ รอ เดี๋ยวปาด เนยนิดนึงค่ะ ค่ะ พอตีเนยให้แตกละเอียดอย่างนี้นะคะ พี่ก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลนี่ชั่งไว้เรียบร้อยนะคะ ก็จะ ใส่น้ำตาลลงไป เปิดเบาๆนะคะ ก็จะตีน้ำตาลกับเนย ให้ขึ้น ฟูขาวนะคะ ตอนตีไปก็ ปาด อ่างผสมไปด้วยนะคะ ใช้ความเร็วสูงนะคะ การตีเนย กับน้ำตาลให้เข้ากันนะคะ ตีจน ขึ้นขาวฟูขาวนะคะ แค่เราตีเนยกับน้ำตาลจนฟูขาวนะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ไข่ลงไปนะคะ จะ ใส่ไข่ลงไป2ฟอง พอไข่ลงไปแล้วตีต่อนะคะ ตีจน เนย ขึ้นฟูขาวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ พี่ตีเนยนะคะ น้ำตาลและไข่จนขึ้นฟูขาวอย่างนี้นะคะ พี่ก็จะ ใส่แป้งลงไปนะคะ ผสมลงไปแต่ไม่รู้ว่า มันจะล้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวดูก่อนถ้าล้นก็จะเดี๋ยวเอามาผสมที่ข้างนอกนะคะ น่าจะล้นนะคะน่าจะล้น เพราะว่าทำเยอะวันนี้ทำเยอะ ก็จะผสมแป้งไปแล้วก็ปาดอ่างผสมไปนะคะ เพราะอ่างเล็ก <laughs> อ่างกระจิ้วหลิว จะปาด ก็เดี๋ยวผสมจนหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันหลังจากที่ผสมเสร็จแล้ว ผสมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะ ได้เนื้อคุกกี้ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ วานิลา2ช้อนชาค่ะ ใส่กลิ่น แล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำอีกนิดนึง
คลิปอยู่อ่ะ อัดคลิปเหรอ
ทำคลิปอยู่ค่ะ
อันนี้คลิปวิธีทำเลยกำลังอัดอยู่ใช่ไหม
กำลังอัดจ้ะ ค่ะหลังจากผสมก็จะได้ หน้าตาแบบนี้นะคะหลังจากที่พี่เติมแป้งลงไป จะเป็น คุกกี้วานิลานะคะวานิลานะคะ แล้วก็บางส่วนจะ ผสมธัญพืชลงไปนะคะ จะแบ่งค่ะพ่อ ชอบ ธัญพืชลูกชอบวานิลาเปล่าๆนะคะ วันนี้จะทำแบบไหนเอ่ยพอดีมีหัวบีบ เดี๋ยววานิลาจะบีบนะคะจะบีบ เดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะตอนบีบนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาบีบนะคะพี่จะใช้หัวบีบ เพิ่งได้หัวบีบมาใหม่นะคะ วันนี้พี่ใช้มาการีนทา ถาดนะคะไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้กระดาษไขรอง ใช้ทาเลยนะคะ บีบกลมๆนะคะ บีบกลมๆ ไม่ได้บีบนานค่ะยังไม่ชินมือกับ อุปกรณ์ใหม่นะคะ ก็โอเคละสักพักก็เข้ามือค่ะ ก็ มันก็เคยทำมาเนาะ ถ้าไม่มีที่บีบนะคะก็ใช้ช้อนตักเอาแล้วมือแตะๆ ค่ะก็จะ ทำเป็น คุกกี้วานิลาสัก ครึ่งหนึ่งนะคะ ก็เป็น ธัญพืชครึ่งหนึ่ง โอเคได้ประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเข้าเตาแล้วค่อยมาดูกันนะคะ คุกกี้เราเข้าเตาอบแล้วนะคะด้วยไฟตั้งไฟที่170องศานะคะก็ตั้งเวลาประมาณ20นาทีแต่เราก็ต้องดูสีคุกกี้นะคะไม่ต้องตามเวลาเป๊ะๆนะคะ ถ้าสมมติว่าสีเขาโอเคแล้วได้แล้วนะคะก็ไม่ต้องรอถึง20นาทีค่ะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่อบแล้วนะจ๊ะ หลังจากที่อบนะคะประมาณสัก15นาทีไม่ถึง20นาทีนะคะก็จะได้ คุกกี้สีนี้นะคะ อันนี้จะเป็นที่อบเสร็จแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยว อบเสร็จหมดเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง อร่อยอร่อยหอมฟุ้งบ้านเลย ค่ะพี่แบ่งส่วนหนึ่งของคุกกี้นะคะที่เป็นวานิลามาผสมกับธัญพืชนะคะอันนี้ไม่ได้ใช้หัวบีบนะคะตักเอาช้อนตักเอานะคะพอตักเสร็จแล้วก็ใช้ส้อม จุ่มน้ำ แล้วก็แตะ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 ให้เขาเป็นแบนนิดนึงก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ หลังจากอบสุกแล้วนะจ๊ะ อย่ารอให้แห้งนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะกระเซะไม่ออกนะคะคุกกี้จะแตกนะคะ ให้พอออกมาปุ๊บแล้วก็ถาดเย็นนิดนึงอุ่นๆนะคะก็ ใช้ไม้พายหรือว่าใช้เกียงนะคะแซะอย่างนี้เลยค่ะแซะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแซะไม่ออกนะคะ วันนี้ถาดพี่ดวงไม่ได้ใช้ กระดาษไขรองนะคะพี่ดวงใช้มาการีนทานะคะ มาการีนทาเพื่อจะได้ไม่ติดนะคะ เราก็จะได้คุกกี้แบบนี้นะคะ คุกกี้แบบนี้ แซะนะคะแซะแล้วก็ เราก็เก็บอย่างนี้นะคะรอให้เย็น แล้วเราก็บรรจุใส่กระป๋องใส่อะไรเก็บไว้รับประทานนะคะ เป็นคุกกี้ เอาเนยสดอร่อยหอมมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดู ตัวคุกกี้ธัญพืชที่สุกนะจ๊ะ